สวัสดีทุกท่านครับผมมาฟังอัปเดตดัชนีดาวโจนส์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาฟังอัปเดตดัชนีดาวโจนส์ครับ ในแท่งของ Time Frame Day นะครับก็ปิดแดงนะลงมาทดสอบแนวรับจากเมื่อวานที่คุยกันไว้นะครับราคาขึ้นทดสอบไม่ผ่านนะครับ 33315 นะครับ 33268นะแล้วก็หลุดทะลุลงมาเลยนะครับ 33199 ตอนนี้ทดสอบอยู่ในแนว 33100 เอาละครับผมในแนวรับถัดไปนะครับ 32978 ซึ่งในกรอบนี้นะครับผมมีโอกาสหลุดแนวรับลงไปเลยนะครับ supply นะครับสามารถกลับขึ้นมาใช้ในโซน 3268 นะครับ 33268 แล้วก็ 33315 นะฮะไปดูแนวโน้มว่าราคาเนี่ยมีโอกาสกดตัวลงได้ถึงโซนประมาณเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวไปดูใน Time Frame Day นะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีกรอบราคานะฮะตรงโซนบริเวณประมาณนี้ให้แนวรับไว้นะครับถ้าหลุดราคาเมื่อสักครู่นี้นะครับมีโอกาสไหลลงมาถึง 32441 นะครับผมตีกรอบไว้นะครับผมก็กรอบประมาณ 32842 โอเคแต่ถ้าไม่หลุดนะครับราคาก็มีโอกาสผลักราคาขึ้นไปต่อในภาพใหญ่นะครับก็มองขึ้นมาถึง 34 ด้านบนได้นะครับผมแต่ถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดราคาจะลงมาเล่นกรอบด้านล่างนะครับโซน 32060 ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับในส่วนของ lower time frame อย่างเช่น H1 นะฮะจะมีการดึงราคากลับได้หรือเปล่านะครับถ้าดึงกลับไม่ได้มีโอกาสหลุดฉะนั้นแล้วแนวรับตรงนี้อาจจะยังไม่เล่นของฝักบายนะครับรอดูทิศทางไปก่อนเนาะโอเคครับอัปเดตประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ